เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โคตรน่ากลัวเลยฮะ เป็นเรื่องที่ผมอยู่ในเหตุการณ์กับเพื่อนด้วย เรื่องนี้ต้องย้อนไปประมาณสัก ยี่สิบ ปีฮะ วันนั้นมันเป็นวันเกิดของเพื่อนผม แล้วเพื่อนผมเนี่ยก็เลยเหมือนจัดเลี้ยงสังสรรค์ในผับแห่งหนึ่งแล้วกัน พอเสร็จปุ๊บก็มูฟตัวเองมาที่ห้องของเพื่อนผม เพื่อนผมจะอยู่ประมาณชั้น สิบห้า เนี่ยครับผม เป็นหอพักนักศึกษา เราก็กลับมาแล้วมากินดื่ม หอพักของเพื่อนผมเนี่ยข้างหลังข้างหลังห้องเนี่ยจะเป็นระเบียงขนาดใหญ่มาก เราก็นั่งกินดื่มกันตรงนี้ฮะ พอประมาณสักตีหนึ่งตีสองพวกเราไม่ไหวแล้วอะผมและเพื่อนๆคนอื่นก็เข้ามานอนที่ห้อง โดยที่ทิ้งให้เจ้าของงานวันเกิดคือเพื่อนผม สมมุติว่าชื่อเจ้าเป้แล้วกันฮะ เป้น่ะวันนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะเขามีความรักก็เหมือนคุยโทรศัพท์กับแฟนของตัวเองอยู่ ก็เลยให้เพื่อนเข้าไปนอนข้างในก่อน แล้วตัวเองเนี่ยก็เลยมานั่งอยู่ตรงตรงระเบียงหลังห้องเนี่ยคนเดียว โดยเอาหมอนแล้วก็มานั่งดูด้วยความที่อยู่ชั้น สิบห้าเนี่ยฮะสามารถดูทิวธงทิวทัศน์ดูดูดาว ดูดวงจันทร์อะไรประมาณนี้ฮะตรงระเบียงพอเขานั่งได้สักพักหนึ่งนี่นะฮะทุกคนคิดตามผมนะฮะเพื่อนเพื่อนผมนี่นอนเอาหัวชนกับกำแพงตรงระเบียงพอเลยจากกำแพงลงไปเนี่ยมันก็จะไม่มีที่ที่ยืนที่เหยียบเนี่ยฮะถ้าตกลงไปก็คือตาย เขาบอกว่าเขากำลังคุยโทรศัพท์กับกับแฟนของเขาอยู่เนี่ยตาเขาก็มองขึ้นไปข้างบน แล้วก็เหมือนดูดงดูดาวอย่างเงี้ยคุยจูจีกับแฟนอยู่ แล้วอยู่ดีเหมือนมีลุงยามฮะชะโงกหน้าเข้ามาระหว่างกำแพงระเบียงเนี่ยฮะชะโงกหน้าแล้วก็บอกว่าไอ้หนุ่มเอ็งทำอะไรเสียงดังนะเนี่ยรบกวนห้องอื่น ตอนนั้นเพื่อนผมไม่ได้คิดอะไรฮะก็เหมือนว่าเอาโทรศัพท์เนี่ยออกจากตัวแล้วก็หันไปคุยกับลุงว่าอ๋อโทษทีฮะวันนี้วันเกิดผมผมก็เลยเลี้ยงสังสรรค์ผมขอโทษทีฮะแล้วลุงก็บอกว่าเอออย่าดังมากนะแล้วแกก็ชะโงกหน้ากับเพื่อนผมก็เหมือนคิดจะมาคุยโทรศัพท์ต่อกับแฟนอยู่ดีก็ตะโกนบอกว่าผีหลอกแล้วก็วิ่งเข้ามาข้างในเนี่ยฮะแล้วก็บอกว่าผีหลอกผีหลอกผมพวกผมมาตื่นขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยมีอะไรเมื่อกี้มันมีคนชะโงกหน้าเข้ามามันเป็นเหมือนลุงยามคนหนึ่งเนี่ยมาถามว่าทำอะไรเสียงดังนะเนี่ยอะไรประมาณเนี่ยฮะแล้วตื่นเช้ามานะเพื่อนผมแบบเหมือนจับไข้เลยฮะแล้วผมก็เหมือนเดินออกไปดูระเบียงตรงเนี้ยแล้วก็ชะโงกหน้าไปข้างนอกเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีที่ยืมที่เหยียบเลยนะฮะคือมันต้องเป็นคนที่สูงมากอะชั้นสิบห้าถึงชะโงกหน้าเข้ามาได้พวกผมและเพื่อนๆเนี่ยก็เลยเหมือนไปสอบถามป้อมยามที่อยู่ในหอพักเนี่ยก็เลยได้ความว่ามันคือมันมีลุงยามคนหนึ่งที่แกรักงานนี้มากอาทิตย์ที่แล้วอะแกเหมือนว่าทำเวรควงเวรมากเกินไปทำให้แกช็อกและก็เสียชีวิตก็จะมีคนที่เจอแกถ้าห้องไหนเสียงดังแกก็จะไปเคาะประตูเรียกแล้วไปบอกว่าอย่าทำเสียงดังนะเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆของเพื่อนผมนะครับยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนชอบให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผม ออโต้ The Ghost ในการทำคลิปครั้งหน้าของผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม